สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะ ช่องอีสานบ้านโพผีปอบจ้า ชื่อบ้าน <laughs> สาวจีจี้นี่แหละค่ะ คือว่าเป็นตาย้านแท้ ผู้ลางคนว่า บ้านโพ ตำบลบ้านโพนะคะ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายจ้า พามาเบิ่งสวนป่ายาง ใบไม้กำลังเขียวชอุ่ม ผู้ลางคนโซกันว่าสิติดแอร์ สาวจีจี้บ่ติดแอร์เด้อค่ะ เพราะว่ามีแล้วแอร์ค่ะ แอร์บ่ได้เสียเงินจ้า แอร์ธรรมชาตินี่ละ ปลูกแอร์ไว้นะคะ เดือน 5 เดือน 6 ก็สิเอาแอร์มาอีกหลายโตอยู่จ้า ตั้งเป้าไว้ว่าจะปลูกกกไม้ บ่ต้องไปเสียค่าไฟจ้ะ นี่เด้ กรมธรรม์ กรมธรรม์ชีวิต เฮ็ดประกันไว้ วันละบาท วันละบาทจ้ะ บ่ได้เดือดร้อนร้อนใจว่า โอ้ย เดือนนี้บ่มีงานเฮ็ดเด้ บ่มีเงินส่งประกันเด้ บ่ได้คิดยากคือเพิ่นนะคะ เฮ็ดไว้หลายกรมธรรม์อยู่จ้ะ <laughs> เสื้อสิใหญ่ขึ้นมาอีกนี่เนาะ ทำกรมธรรม์ให้กับตัวเองสบายตัวสบายใจสบายกระเป๋า สาวจีจี้ก็เคยมีประสบการณ์เรื่องทำประกันเนาะค่ะ เฮ็ดประกันเป็นสาวขายประกันเลยนะคะ อยู่สองบริษัท เข้าไปสัมผัสเบิ่งแล้วค่ะ ก็ได้เงินดีอยู่ค่ะ ตัวแทนเนาะ แต่ว่าเวลาคิดเห็นใจผู้ส่งค่ะ บางปีมันก็หาเงินยาก บางปีมันก็หาเงินพอไคแหน่เนาะค่ะ ก็เบิ่งแล้วเวลาเข้าไปประชุม บ่ตอบโจทย์ค่ะ บ่ตอบโจทย์ในหัวใจเลย ก็เลยถอยค่ะ ก็เลยมาฟังอันพ่อใหญ่โจรจันได แล้วก็สมเด็จพ่อ ร.9 เนาะค่ะ นโยบายของเพิ่นถูกใจตรงใจมากเลยค่ะ ก็เลยเฮ็ดไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยนะคะ ปัจจัยเฮาบ่หลาย เฮาก็ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปนะคะเนาะ ปลูกไว้นะคะ ต้นยางนาค่ะ ต้นยางนาก็มี กกไม้น้อยๆก็มีจ้ะ ด้านหน้าพุ้นจะเป็นต้นตะเคียนทองนะคะ ที่ปลูกไว้ด้านหน้า ต้นตะเคียนทองขึ้นงามงามค่ะ ปลูกไว้ แอร์มีหลายโตขนาดเลย เป็นพันๆโตเลย แอร์บ่ต้องได้เสียเงินค่าไฟยาก เป็นอากาศร่มรื่นจ้ะ ไปบ้านไปเฮือนคนอื่นเนี่ยจะเป็นอ้าวๆร้อนๆจ้ะ เข้ามาบ้านเจ้าของบริเวณบ้านสวนเจ้าของแบบสดชื่น <laughs> สดชื่น ปอดทำงานเบาลงนะคะ <laughs> สาวจีจี้นี่ปอดบ่ค่อยแข็งแรงนะคะ เป็นมาแต่เป็นเด็กน้อยพุ้นละ ตั้งแต่จำความได้จ้ะ ปอดบ่ดี มาสูดอากาศแบบนี้ โอ้ย โล่งค่ะ ปลอดโปร่งดีค่ะ ถึงบ่รวยก็บ่ได้ลำบากใจนะคะเนาะ อยู่แบบนี้ละ เดินตามรอยพ่อ สมเด็จพ่อ ร.9 นะคะ เพิ่นสอนหยังเฮาก็ค่อยๆ เฮ็ดตามไป บ่ได้ไปแข่งขันกับไผ แข่งขันกับความคิดตัวเอง กับตัวเองนะคะ ว่ามื้อนี้เฮ็ดหยังทำหยัง บ่เบียดเบียนไผ ก็มีความสุขแล้วค่ะ เห็นต้นไม้เขียววันเขียวคืนก็มีความสุขค่ะ ต้นจิกต้นฮังต้นหยังก็เก็บไว้ <laughs> ที่แรกว่าจะตัดถิ่มแล้วมาซื้อปีแรกตัดลงนะคะ บัดปีสองมาเพิ่นโป่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นก็เลยเก็บไว้จ่งไว้เลย แสดงว่าเพิ่นอยากยังอยู่ตั๊วเนี่ย ตอนแรกคิดบ่ทันได้ได้ <laughs> ปีที่สองงามไวจ้ะ งามไว สัตว์จวกๆ ขึ้นเลย เก็บไว้นะคะ ปีหน้าก็สิได้เอาเชื้อเห็ดมาลง อยู่นำป่านำสวน เห็นป่าเขียวชอุ่ม ก็จิตใจเบิกบานจ้ะ ผ่อนคลาย ชอบชีวิตแบบนี้ล่ะค่ะ สงบสงบ ไม่ต้องไปแข่งใคร บ่ต้องไปแข่งขันกับไผ ไผสิรวยก็ดีใจนำเพิ่นจ้า เฮ็ดได้แค่นี้ก็พอใจในสิ่งที่เจ้าของได้เฮ็ดได้ทำแล้วค่ะ สู้มาค่อนชีวิตแล้ว <laughs> รู้แล้ว รู้คำตอบแล้วว่าเจ้าของชีวิตที่แท้จริง ความสุขที่แท้จริงคือหยัง สิ่งที่เราต้องการที่แท้จริงคือหยัง ขอจบคลิป จบไลฟ์ จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ถ้าถูกใจธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติแบบร่มรื่นแบบนี้นะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ